สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมา แชร์ประสบการณ์นะครับการ เข้าถึงหลังบ้าน YouTube กันอีกครั้งนะครับผมว่ามัน เข้าง่ายขนาดไหนนะครับไม่กี่ขั้นตอนเองครับเอากันแบบง่ายๆลัด ทางลัดแบบที่เรียกว่าไม่ต้องหลายขั้นตอนเกินนะครับผม ขั้นแรกก็ไปที่ Google Chrome นะครับจิ้มเข้าไปเลยครับผม เสร็จแล้วก็ พิมพ์คำว่านะครับ www.youtube.com/account นี่ครับอันนี้นะครับ ปึ้งเข้าไป รอสักครู่นะครับไปขับดาวน์โหลดก่อนนะครับผม มาถึงตรงนี้ก็เปลี่ยนไปกดที่ไข่ปลานะครับให้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับผมนี่ครับเวอร์ชันเดสก์ท็อปแต่ว่าผมกดไว้แล้วเนาะท่านก็ไปกดเอานะครับ ติ๊กถูกไว้นะครับผม กดอีกทีพอจิ้มมันหลุดไปแล้ว เสร็จแล้วเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วมันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับมันจะเป็นหน้าช่องของเราเลยนะครับ หน้านี้นะครับเพื่อนๆมาถึงหน้านี้ให้ได้นะ เนี่ยครับช่องของผมก็นี่เลยครับ อ้ายแมนV2 channel นะครับผมมากดตรงนี้เลยครับสถานะและฟีเจอร์ของช่องนะครับกดตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะวิ่งมาหน้านี้เลยครับ รอสักครู่นะครับ ให้เขา มาตรงนี้ก่อนเนาะ มาตรงนี้แล้วนะครับมันจะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆขึ้นมาอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วนี่ครับมันตัวนี้มันบังอยู่แล้วครับผม เพื่อนก็ไปกดนี่เลยครับ นี่นะครับบันทึกเลยนี่ เสร็จแล้วก็นี่เลยครับมาหลังบ้านแล้ว หลังบ้านแล้วครับ ทีนี้เพื่อนก็จะเห็น เนี่ยแถบนี้นะครับผม เนี่ยแถบสถานะนี่ครับเราจะเช็คได้เลยนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นระดับการ ดูว่ามีคนดูเท่าไหร่นะครับ หรือว่า มีคนติดตามเท่าไหร่นะครับกดปุ่มนี้เลยครับตึ้งเข้าไปนะครับ นี่ครับการดู 1.5K นี่ครับ มาเวลาในการรับชม 114 ชั่วโมงนี่มันจะเช็คได้เลยนะครับผู้ติดตามเท่าไหร่ แต่ถ้าเพื่อนอยากจะรู้ทั้งหมดเลยว่าเท่าไหร่นะครับเพื่อนก็มากดตรงนี้นะครับโหมดขั้นสูงนี่ครับผมนี่โหมดขั้นสูงนี่ครับ ก็กดที่ ลูกศรขาลงเลยครับผมแล้วก็มากดที่ตลอดอายุ รอสักครู่นี่ครับเรียบร้อยนี่คือ อันนี้ก็คือของทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็ 1.5K เวลาการรับชม 116 ผู้ติดตาม 126 นี่ครับมันจะ ทั้งหมดเลยนะครับ จะเต็มทั้งหมดเลย หรือว่าเพื่อนๆอยากจะดู อะไรก็มาเลือกดูได้เลยนะครับนี่ในนี้มีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง YouTube เพลงฟรีก็มีนะครับ กดไปตัวนี้เลยนะครับสีแดงๆนี่ครับ เดี๋ยวมันจะมานะครับเพลง YouTube นี่เต็มเลยครับเพื่อนๆโหลดเอาเลยโหลดฟรีนะครับโหลดฟรีของฟรีจาก YouTube ครับ ลองก่อนโหลดครับลองก่อน ถ้าชอบก็โหลดนะครับไม่ชอบโหลดถ้าชอบก็กดดาวน์โหลด นะก็กดดาวน์โหลดไปนี่ก็มาเลยครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเอานะครับ มีหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ดูคอมเมนต์ก็ได้นะครับ วิ่งมาแล้วครับนี่จะเห็นหมดเลยครับ จะมาตอบมาอะไรในนี้ก็ได้นะครับผม มันก็สำคัญมากนะครับเข้ามาหลังบ้านนี่ เราจะได้รู้ของจริงอยู่ข้างหลังนี่ครับผม ถ้าเราโหลดแอป Studio ไปเฉยๆนี่มันก็ดูได้ไม่ครอบคลุมเท่าไหร่เนาะ มันนี่จะเห็นหมดครับไม่ว่าจะสร้างรายได้หรืออะไรนะครับนี่ก็เก็บตัวนี้ครับสร้างรายได้ ถ้าเกิดว่าท่านครบ1,000 ชั่วโมงแล้วก็ ครบ 4,000 ชั่วโมงครบ 1,000 คนติดตามก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เนี่ย สีน้ำเงินจะวิ่งเต็มวงนี้พอดีครับผม จะมีการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆมีอีกเยอะมากมายนะเพื่อนก็ไปหาเลือกดูเอานะครับมีเนี่ยแถบนี้นี่แหละครับเนี่ยแถบนี้ครับ แถบนี้แหละครับเนี่ยเลือกเอานะ เพื่อนก็เลือกเอาจะดูอะไรครับผม หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจกันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วก็คลิปนี้ ก็น่าคงจะจบคลิปแค่นี้ครับผมเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับเนาะเดี๋ยวว่ากันใหม่ในคลิปหน้าฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ช่องใหม่นะครับต้องการ subscribe อีกเยอะมากเลยนะครับผม ฝากขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับที่ทุกท่านได้ชมมาจนถึงจบคลิปนะครับผม สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ